สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ
ค่ะ มื้อนี้กะ มาเจอกันนะกับทีมงานเฮาเนาะ
ครับ ครับ
ชบาพารวย ผู้พาชาแนลคุณพ่อวิไลหายโชคถูกช่องเลยนะคะเนาะ
ครับ
ค่ะมื้อนี้กะ
เสียดาย
มีแนวทาง
ครับพอที่ผ่านมาเนาะสบาย
ค่ะ
เอาไหม
เลขคุณพ่อเขาอยู่ตอนเขาเป็นตัวกลับนะคะ FC เนาะ
ชุดลาง
แนวทางคุณพ่อยืนรักพิษสองหวดแล้ว
วิ่ง เมียน
งวด16
กะเขา
กะ เขาได้เขาเป็นตัวกลับงวดนี้กะเขา90แต่ออก09นะคะ
เคลียร์ อีกแล้ว
เป็นล่างอย่างเดียวเนาะ
ครับ งวด16กับ61
ค่ะเลขวิ่งกับมานะคะ
ครับวิ่งมา
อ่ะ มื้อนี้
วิ่ง9กับ1ครับ FC ล่าง
FC คอมเมนต์หลายว่า ฟ้าวเฮ็ดให้แน่ว่าซั่น
ครับ
เพิ่นอยากได้ชุดเต็มไปคัดเองค่ะ FC นะคะ ผู้ใดที่ว่า มันหลายคู่
เฮ็ดแล้วครับ
FC ก็ รอเอาตัวเน้นนะคะแต่ว่า
ครับ
FC ผู้เพิ่นอยากเอาไปคัดเองก็มีเนาะเราต้องลงชุดเต็มให้ FC ก่อนนะคะ
ครับ จะลงเป็นชุดเต็มครับเอาให้ FC เบิ่งว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะอ่ะให้ ค่ะ
ชัดเจนบ่
ค่ะ เลขวิ่ง9กับ1หลัก10 139หลักหน่วย0 2 4 8นะคะ ปรากฏว่ามันออก90เนาะมันออก 09คุณพ่อให้90 เขาเป็นตกกลับอีกแต่ว่าเลขวิ่งก็ยังมานะคะ
แม่น ครับ ครับ
เลขวิ่งมากเก่ารอบนี้ เฮ็ดแล้วไปค่ะ เลขล่าง
แล้ว
อ่ะให้คุณพ่อจัดให้เบิ่งเลยเนาะบ่เบาหลายค่ะ
ครับ
จัดให้ FC เบิ่งเลยค่ะ
เพราะว่าหลังจากแนวทางประกาศผลกะค่ายากกับบนมีเวลาคำนวณว่าสิปล่อยต่อหมดเลย
ค่ะ
กะ 2-3 มื้อก็ไปงานใครเจ้าเนี่ยติดงานหลาย
FC ถามอยู่เด้ค่ะ คุณพ่อว่าไปงาน แต่งงานกินดองเนาะอยู่ที่อำเภอโนนสะอาดไปหมู่บ้านไหนว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นอยู่อำเภอโนนสะอาดคือกัน
ไปบ้านในบ้านห้วย มักลำห้วยมักลำ
อืม
เป็นที่บ้านที่อยู่เทิงภูเลยเด้
อยู่เทิงภูเลย
แม่นอยู่เทิงภูเทิงเขาเลยเป็น บ้านห้วยมักลำ วางสี่ล่ะ
จ้ะ
แม่นห้วยมักลำ ตำบล ท่มคาปาแม่นจำได้แล้วตำบลท่มคาปานี่ล่ะ
ค่ะ เอาเดี๋ยวคุณพ่อวิไลเขียนให้เด้อค่ะเด้อใจเย็นๆก็บ่ถือว่าช้าดอกค่ะมื้อนี้ก็
ครับ
มันที่4เนาะ บ่ถือว่าช้าค่ะมื้อนี้
16นี่เนาะ
ค่ะอ่ะเบิ่งคุณพ่อวิไลเขียนไปนำค่ะเพราะว่าฉบากะ
ลงมือลงเร่ง
ให้คุณพ่อเขียน ไปนำเว้าไปนำเด้อค่ะเด้อเพราะว่าฉบาก็ตัดต่อคลิปปล่อยคลิปอีก โทรศัพท์อีกเครื่องนึงนะคะเฮ็ดงานควบค่ะเพราะว่า มันสิบ่ทันคุณพ่อคุณแม่
ครับ
สิลงให้บ่ทันนะคะเพราะว่าเฮาก็ ฟ้าวนำคุณพ่อคุณแม่ย้านซื้อกันบ่ได้คือกัน
<coughs> เอา ขออภัยด้วย FC มันเป็นอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ กลางคืน เย็น กลางเว้นพันอากาศร้อนนะครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้ งวดนี้สิบ่ยืนหลักดอกสบา สิเอาแต่เลขวิ่งมัดร่วมเลยเพราะว่า
บัตรร่วมเลยแม่นบ่ มันยืนลักพิษสองงวด <laughs> ยืนลักพิษสองงวดแล้วนะคะแต่ว่ากับเขาเงาด้วยเนาะ
มันยืนหลักผิดเอาง่ายๆ ครับมันก็
เดินเงา
เลขวิ่งเข้ามากับบ่ค่อยหลุดดอก
ก็คือแนวทางของคุณพ่อวิไลนะเฮาบ่ได้ลงช่องนี้หลายงวดแล้วเนาะ
ครับ
แล้วก็เฮามาปล่อยกันก็คือมาปล่อยงวดวันที่17มกราแล้วก็1กุมภาพันธ์เพราะว่าหลังจากที่แนวทางของคุณพ่อนี่ หลุดไป
ก็มาเดินสูตรใหม่
ค่ะบัดนี้คุณพ่อก็เลยมาคิดค้นสูตรนี้ใหม่ในปี67คุณพ่อบอกว่าสิให้ FC ได้เฮได้หมานแต่กี้คุณพ่อให้ร่วมชุดค่ะบนล่างบนบวกล่างในชุดเดียวนะคะบัดคุณพ่อมาปรับสูตรเฮ็ดสูตรใหม่ก็คือ มาแยกบนแยกล่างให้ FC นะคะบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะสูตรนี้นะคะเนาะก็ถือว่าในปี65 67เนาะเอาไปฮอด65แล้วบัดก็ถือว่าในปี67นะคะสองงวดที่คุณพ่อสำหรับสูตรใหม่ที่เฮาปล่อยออกมานี่ก็ถือว่าน่าติดตามนะเข้าสองงวดติดเลยนะคะ
ครับ มื้อนี้สิให้เป็นชุดเต็มคือเก่าซะก่อน
ค่ะเอาชุดเต็มอย่าว่าหลายนะคะเพราะว่าผู้ที่เพิ่นสิเอาไปตัดเองก็มีนะคะ
ครับตัดเองได้ครับ
ค่ะเอาไปตัดเองได้ผู้ใดมีเลข เลขวิ่งเจ้าของแม่นๆถ้าบ่ติดเลขวิ่งเฮาก็คัดออกจังซี่นะคะเนาะ
ครับ
เอาไปคัดออกได้นะคะผู้ใดมีเลขดับสูตรเจ๋งๆก็ไปคัดออกเพราะว่า ต้องลงชุดเต็มให้ FC ก่อนค่ะ
แม่นครับเดี๋ยวโค้งสุดท้าย
เดี๋ยวคุณพ่อก็สิมาคัดให้อีกรอบนึงคือเก่าค่ะ FC
ครับมาคัดให้ครับเพราะว่าชุดเต็มก็คือเอาง่ายคือเอาตามใจ FC ผู้เพิ่นสิคัดแม่นเอาง่าย
ค่ะ คือวันที่แล้วน่ะ FC ก็คัดเองนะว่าถือหลายคนเด้อค่ะเด้อเพิ่นเอาไปคัดถือ9009นี่ล่ะ
แม่น
เพิ่นเอาไปคัดเสลกเพิ่นนะคะ
ให้เป็นชุดเต็มไปก่อนนะครับ กลางคืนหนาวกลางเว้นมาร้อนนะครับ FC อากาศเปลี่ยนแปลงกระทันหัน เมื่อคืนนี้มีฝนปล่อยๆพร้อมเด้อ FC อยู่
บ่ปล่อยแล้วค่ะเปียก
ทางบ้าน ครับน้ำไหลใต้ค่า
<laughs> น้ำไหลพุ่นล่ะค่ะ
เมื่อคืนนี้นะครับแตกอยู่คือกัน อยู่บ้านสวนเมื่อคืนนี้ล่มแห้งตึมตึมเลยนะครับคืนนี้ แต่ว่าหนีบ่พ้นดอกเสบา วันนี้แตกคือเก่า
อะไรเนี่ย
แต่คือเก่างวดนี่เบิ่งแล้วแนวทางนี่แหละแต่ว่าก็เลยว่าจะให้ FC รอเบิ่งว่าเดี๋ยวนี้ให้ไปเบิ่งให้คัดชุดเต็มไปเบิ่งแต่ว่าอยู่ในนี้แน่นอนบ่ไปไส
บอกง่ายๆนะคะ ตัวที่มันสิออกก็อยู่ในชุดเต็มนี่ล่ะค่ะ
นี่ละอยู่ในชุดเต็ม
ให้ FC เอาชุดใหญ่ชุดเต็มไปพิจารณาก่อน
แต่ว่ามื้อนี้สิเด่นให้เลขวิ่งเด้อสบาเด้อ สิเด่นให้เลขวิ่ง เด่นไปที่6อ่ะ วิ่ง6กับ8เด่นไปที่6
วิ่ง6กับ8เด่นไปที่6
แม่น อ่ะให้ FC เบิ่งเดี๋ยวสิอธิบาย
โอ้แต่ว่าก็งามอยู่เด้อค่ะ
บ่ยืนหลักให้นะครับ FC คืองวดที่แล้วนี่ครับยืนหลักบานนี่มันจะเข้าจับคู่บนบ่อยแม่นมาสบายแต่งวดนี้ผูกมัดเลย
มัน ไป บอกง่ายๆ2งวดที่คุณพ่อปล่อยไปนะคะปล่อยลงให้ FC เนาะ
เขาแต่เขาเป็นตัวกลับ
มันเข้าเป็นตกกลับทั้ง2งวดเลยนะคะ
นะครับแม่น
บอกง่ายหลักสิบหลักสิบมันไปหลักหน่วยหลักหน่วยไปหลักสิบ ถ้าแม่นว่าเฮายืนหลักนี่มันก็ต้องเป็นตกกลับเด้เนาะ
นี่ นะครับ มาจังสี่มันก็เลยได้ออกมาแบบนี้นะครับ90
รอบนี้เฮาบ่ยืนหลัก
เมื่อยืนหลัก อยู่ในนี้มัดร่วมแล้ว
ค่ะ
ทุกหลักมัดร่วมเลย
บัดนี้สิมาคัดออกให้อีกรอบนึง
แมนยังสิมีชุดขัดอยู่นะครับ
แล้วก็ ชุดคัดชุดตัดออกเนาะ
ที่
เอาบ่มีโตตอนนี้บ่มีโตมักในใจแน่บ่
การนี่ละมัก ให้ FC เบิ่งเลยนี่
มัก6นั่นแหล้ว
มัก6หลักใดที่ติด6ให้ FC เบิ่งพิจารณาเลย นะครับให้พิจารณาได้เลยเอามีที่ติด6ก็คือ62 64แม่นบ่
ค่ะ
68
66
66
แล้วก็06
06 46
ค่ะ
จะสิมีจักคู่สบา1 2 3 4 5 6 7คู่
6 ค่ะ
ที่ติด6
ก็บอกง่ายๆคือมักหลัก6
แม่น
เอาค่ะพิจารณาเบิ่ง
ก็สิมี46 62 64 66 86 68มันก็สรุปแล้วก็ มันเป็น ชุดเต็มมันก็เป็นชุดกลับหั่นล่ะสบายเอาง่ายนี่นี่บ่
มีตัวกลับให้นำ
46 64นี่ตัวกลับให้พร้อมซื่อๆ
ค่ะ นะคะ
ตามที่จริงถ้าบ่คิดตัวกลับนี่ก็สิบ่กี่คู่
ค่ะ อ่ะพิจารณาเบิ่งค่ะ
ก็สิ ครับ
FC มักนำคุณพ่อบ่นะคะเลขวิ่งกับมันก็มาเก่าเนาะ
ครับ
แล้วก็มันมา90นะคะมันออก09นะคะถือว่าสูตรนี้อ่ะถ้าตามพูดเนาะมันก็เข้าอยู่เด้อค่ะ FC 2งวดที่ผ่านมาแต่ว่ามันเข้าเป็นตัวกลับ
เข้าครับงวด 61มันเป็น
ค่ะ
16แล้วบัดนี้ก็เลยงวดนี้ก็เลยว่า งวด16กุมภาพันธ์นี้ไม่ยืนหลักหน่วยหลักสิบเอามามัดร่วม แต่ว่ามันใจคือเก่าฉบาว่าอยู่ในนี่เดี๋ยวนี้
เอา
อยู่ในนี่แหละ
มีคือเก่าหนึ่งคู่
นี่คือเก่าหนึ่งคู่แน่นอน
ล่างอย่างเดียวเด้อค่ะอย่าไปซื้อบนนะคะล่างค่ะ
ครับ เบิ่งสคริปต์ให้ดีครับเป็นล่างอย่างเดียว
ค่ะบางคนสิว่าโอ้ชุดใหญ่ชุดเต็มหลายปานนี้สิเอาเงินไสซื้อก็คือเว้าง่ายๆเฮาให้ซื้อแค่
นะครับ
ล่างบ่ได้ให้ไปซื้อบนนำนะคะ
ครับแมนเป็นล่างอย่างเดียว
ให้ซื้อล่าง ค่ะ
ครับ
อย่าเอาไปซื้อบนเด้อค่ะ เด้อ
ครับมันจะได้กับมากวันนี้คิดว่าติดหกเดี๋ยวนี้
ค่ะ ผู้ใดงบหน่อยก็รอโค้งสุดท้าย
คือ แมน แต่ว่าผู้ใดว่าถามมากน้ำแอดวิไลก็คือยืนรักหกไว้ก็มีบ่กี่คู่สบา
ค่ะ คือว่าง่ายๆกอดข้อหกไว้อาจได้เฮ
แมน กอดหกไว้เลยงวดนี้นะครับก็คือสิมี
แต่ว่าหกเป็นตาดังอยู่เด้บัดนี้สำนักใดก็มาโทมหกเดี๋ยวนี้
4664
อยู่ในมือ
468 86 66 06แค่นั้นได้อละสบากับ 62 แต่ว่าตัวนี้ก็จะไปรับท้อนี่ตัว6446นี่ครับ8668นี่
อืม ค่ะ
เพราะเป็นตัวกลับ
ค่ะ
ให้ FC เบิ่งพิจารณาเอานะครับกอดหกไว้เลยงวดนี้ล่าง
กอดหกได้เฮแน่นอน
ครับ
ค่ะ หาพิจารณาไว้
ชัดเจน ครับเอาจังได้ก็ให้ FC สุกๆมันๆนะครับบรรยากาศฮ้อนแล้ว ขอจากไล่ FC ไปเด้อ นะครับเพราะว่าสิไป
ไปต่อหาปูหาเกาซี่ค่ะ
หาปูหาเก้าซีนะครับเพราะว่ามีนัดกับปูไว้นะครับสิไปหาปูหาเก้าซีต่อ
ค่ะ เพราะว่า นี่ล่ะอันเจแหม่มเนาะเพิ่นฝากมานะคะ
แม่น นะครับที่ได้เอา
เพิ่นเอาอั่นเพิ่นเอิ้นภาษาเพิ่นก็เอิ้นเสือคือเก่าบ่
เสือคือกัน
เสือไหมพรมค่ะนี่สีเหลืองนะคะ
แม่นนะครับ
ไหมพรมปู
มี FC ใจบุญนะครับ FC มี FC ใจบุญครับ
ค่ะ
ที่ซื้อเสื้อกันหนาวมาให้ปูหาเก้าซี
เสื้อกันหนาวค่ะ ค่ะ
แล้วก็สบาก็ได้ไปซื้อมาแล้ว3ชุดแนวสบา 3ตัว
เพิ่น แม่นค่ะ งบประมาณนะคะ เพิ่นอยากได้ตัวที่ว่าเป็นเนื้อผ้าดีแน่นะคะเนาะ
ครับ แม่ครับดีอยู่
อันนี้ตัวก็คือฉบาเคยไปซื้อมันก็อยู่ในราคา400นะคะ แต่ว่าร้านนี้ฉบาไปได้แบบดีสุดนะคะ
ครับ
ราคา
ครับ
399นะคะ
ครับ
แล้วก็เพิ่นให้ไปซื้อให้ปู่นี่นะคะจำนวนเงินเนาะ1,200นะคะ แล้วก็ให้ค่าน้ำมันฉบานำกราบขอบบุญขอบคุณเจเพิ่นนำเด้อค่ะเด้อนะคะเจ๊แหม่ม
ครับให้ได้บุญหลายๆครับให้ได้บุญหลายๆเด้อเจให้โชคให้มานอีก
ค่ะ
งวดที่สิมานี่16กุมภาพันธ์นี้นะครับเดี๋ยวก็สิได้ไปกับสบาครับไปนำ
ค่ะ
ไป
ค่ะเดี๋ยวเอาไปถวายปู่เนาะ
ถวายปูหาเก้าซีนะครับ
ก็มื้อนี้ขอวิไลเข้าไปแล้วล่ะ รอบนึงเอากุ้งนะคะ
ไปเพ่น
กุ้งอยู่อ่างน่ะเพิ่นได้มาสดๆนะคะ ก็เลย ไปเพ่นปูนะคะ
ครับ
รอบนึงแล้ว
จากลากันไปให้ FC สุขๆมันๆเด้อครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ